ผู้หญิงคนนี้มีสองหน้าสองบุคลิก ลับหลังเป็นสาวน้อยจอมโหด แต่ต่อหน้าคนเธอจะกลายเป็นสาวน้อยที่สดใสร่าเริงทันที ยามาอิเป็นแฟนคลับตัวยงที่คลั่งไคล้ดาวประจำห้องอย่างโชโกะจัง แค่เส้นผมเพียงเส้นเดียวของโชโกะจังก็มีผลต่อใจกับเธอมาก มากถึงขนาดสำคัญกว่าชีวิตของเธอเลยทีเดียว ใช่แล้วเธอเป็นสาวยันเดเระ เมื่อเธอเห็นทาดาโนะใกล้ชิดกับโชโกะจัง เธอก็ดักรอทาดาโนะระหว่างทางไปโรงเรียนแล้วลักพาตัวกลับไปที่บ้าน อาการิกล่าวทักทายโชโกะต่อหน้าเธอ เธอก็จ้องหน้าอาการิด้วยสายตาอาฆาตจนอาการิต้องรีบเผ่น และในที่สุดเธอก็มีโอกาสได้ทักทายโชโกะจัง แต่โชโกะเป็นโรคกลัวการเข้าสังคม ก็ได้แต่มองอีกฝ่ายด้วยความขัดเขิน แต่ยามาอิกลับคิดเป็นอย่างอื่น ถ้าโชโกะจังกล่าวทักทายเธอที่เป็นสามัญชนธรรมดา นั่นจะเป็นการลดสถานะของเธอ ดังนั้นการที่ถูกโชโกะเพิกเฉยมันเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลย จากนั้นเธอชวนโอซานะไปคุยกันในที่ลับตาคน แล้วบังคับให้โอซานะแนะนำเธอให้รู้จักกับโชโกะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตโอซานะจึงต้องทำตามคำเรียกร้อง แต่โชโกะกลับหวาดผวามาก เธอกลัวจนขาสั่นสะเทือนไปถึงโต๊ะ แต่ในสายตาของยามาอิคิ้วโก้หน้ากลมผมยาว เธออดใจไม่ได้จนอยากเอามือไปสัมผัส
ダメ、このまま人生なの。我慢我慢するのよ、山入れ。
อยู่ๆโอซานะก็เสนอให้ไปเล่นที่บ้านยามาอิหลังเลิกเรียน เมื่อคิดถึงกลิ่นหอมของโชโกะที่จะติดผ้าห่มและหมอนที่บ้าน เธอรีบตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเลแต่เมื่อไปถึงที่บ้านของเธอ เธอก็ได้เสนอทางเลือกให้ทาดาโนะสองทางว่าจะถูกฝังบนภูเขาหรือจับโยนลงทะเล เธอข่มขู่ทาดาโนะว่าห้ามส่งเสียงแล้วจับขังไว้ในตู้ เมื่อทาดาโนะได้ยินเสียงของพวกโชโกะเขาจึงกระแทกตู้ขอความช่วยเหลือ โชโกะตกใจจนตัวสั่น โอซานะอาศัยจังหวะที่ยามาอิไปชงชา เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ยามาอิจึงบอกว่ามีแค่เธอเท่านั้นที่คู่ควรเป็นเพื่อนกับโชโกะ แต่โชโกะแก้มัดให้ทาดาโนะและบอกยามาอิว่าเธอขอเป็นคนเลือกเพื่อนด้วยตัวเอง จากนั้นเธอกับทาดาโนะก็กลับไป ใช่แล้วกลับไปกันแค่สองคนแล้วทิ้งโอซานะให้อยู่กับยามาอิเพียงลำพัง